ต่อไปข้อสี่ บทบาทหน้าที่ต่อไปนี้ข้อใดไม่ใช่หน้าที่ของธนาคารกลางตอบ เอาแล้ว ข้อใดไม่ใช่หน้าที่ข้อกออกพันธบัตรเป็นหน้าที่ของธนาคารกลางแน่นอนใช่ไหม ข้อขอระดมเงินออมจากประชาชน ใช่หน้าที่ของธนาคารกลางไหม เพิ่งจะพูดจบเมื่อกี้นี้ว่าธนาคารกลางรับฝากแค่เพียงรัฐบาลกับรัฐวิสาหกิจ ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อขอไข่ระดมเงินออมจากประชาชนข้อนี้ไม่ใช่หน้าที่ของธนาคารกลาง คราวนี้อาจจะมีคนตอบมาว่าข้อคอควายเพราะว่าไม่คุ้นเคยกับคำคำนี้เธอก็เลยตอบมา เธอเข้าใจคำว่าการควบคุมปริวัติเงินตราไหม คำว่าปริวัติก็คือการแลกเปลี่ยน ดังนั้นเขาบอกว่าควบคุมปริวัติเงินตราคือควบคุมการแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศนั่นเอง เป็นหน้าที่ของธนาคารกลางมั้ยควบคุมการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศเป็นธนาคารกลางควบคุมหมด ธนาคารกลางเรียกชื่อว่าแบงก์ชาติก็ได้นะ ส่วนมากเรามักจะได้ยินคำว่าแบงก์ชาติมากกว่า